ดังชั่วข้ามคืนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็
เอาแล้ว
วันนี้นะครับ ควานโป่งนะครับ ก็ ขี่แม่คำแพงนะครับ ขึ้นแม่คำแพง
แม่รถแม่
นะครับ
โอ้พี่
หยุดก่อนหยุดก่อน นี่ครับ ก็เป็นการพาออกเดินนะครับ ครั้งแรกนะครับ วันที่3วันนี้นะครับ ด้วย ทีมงานทีมอ้วนนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับควานอ้วนและทีมงานครับ
ก็มาคอยดูนะครับผมคอยดู
ครับ
คอยให้กำลังใจคอยระวังช่วยครับผม
ครับ ครับครับ
ให้เขาทำความคุ้นเคยกับควานครับผม
ครับ แล้วก็วันนี้แม่คำแพงมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับผม
ครับ
ก็ ผมก็บอก วิธีควานเขาครับแล้วก็บอก
ครับ แนะนำนะครับ
ครับแนะนำ
ครับ
ช่วยเราน้ำใจครับผม
ครับ
ครับ
แล้วควานอ้วนจะมากี่วันครับว่าวันนี้
ก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่คนต้ายังไง
แล้วแต่ว่าจะให้มาวันไหน ควานต้า
ก็นั่นแหละครับ
เอาไม่เดี๋ยวคิดว่า พรุ่งนี้น่ะ ไม่มีควานอ้วน พาเดินได้ไหม แล้วก็
มันก็ต้องลองนะครับ
หรือว่าเลื่อนได้ไหมเลื่อนหลักเลื่อนอะไรได้ไหม
เดี๋ยวให้พี่ว่านมา พรุ่งนี้
อีกวันหนึ่งเหรอ
อีกวัน
ก็เดี๋ยวควานต้าลงประสานงานท่านประธานนะครับ
อีกวันสองวัน
เนี่ยครับก็ทีมงานนะครับก็ มา ฝึกนะครับ มาฝึกควานช้างนะครับ ครับก็ที่อยู่บนคอนี้ก็ควานโป่งนะครับ ควานโป่งหันหน้ามาหน่อยครับ โอเค ครับ <laughs> ตอนนี้ก็พังคำแพงนะครับ สบายดีนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ ถ่ายออกดีนะครับ ถ่ายออกดีนะครับ ดูลักษณะการถ่ายนะครับ การเดินอะไรปกตินะครับ ก็พาเดินออกกำลังกายนะครับ มีควานช้าง มีทีมงานนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าอารมณ์ดีนะครับ ขึ้นง่ายไหมควานโป่ง
ก็สั่งให้นอนลง
สั่งให้นอนลงครับ ก็โอเคนะครับ
ต้องให้นอนก่อนครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ก็เฝ้าดูอาการนะครับ สัก 3-4 วันนะครับ เดี๋ยว เอาวิชาจากควานอ้วนนะครับ เอาให้มากที่สุดนะครับ
โอ้ ร่นไม่เคยหวงวิชาครับผมมีแต่บอก
มีแต่ให้นะครับโอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ระวังให้ที่สุดครับผมระวังให้ระวังให้ที่สุดครับผม
ครับ
ไม่เคยที่จะอุบิวิชาครับผมมีแต่
ครับ
บอกด้วยความหวังดีครับผม
ถ้ามีน้องๆลูกๆหลานๆอยากจะเรียนเกี่ยวกับการควบคุมช้างเนี่ย หาควานอ้วนได้ไหมฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วครับผม
ผมว่าน่าจะเปิดนะ ผมว่าน่าจะเปิดแบบเด็กรุ่นหลังเนี่ยน่าจะสืบทอดนะเปิดเป็นโรงเรียนเล็กๆนะสอนเนี่ย แล้วช่วงปิดเทอมนะ
นี่แค่ ถอนมาครับนี่ถอน
มันต้องคนใจรักจริงๆครับพี่
ก็ต้องเปิดไงเปิดช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube ใช่ไหมรับสมัครน้องๆเข้ามาอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ประเพณีนะครับของศาลปู่ย่าประกำนะครับการไหว้การบูชาคำกล่าวต่างๆรวมถึงการเข้าช้างการดูช้างต่างๆนะครับน่าจะเปิดเป็นโรงเรียนสอนขึ้นมานะผมว่าดีนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับมุมนี้นะครับข้างหลังก็จะเห็นเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์นะครับ มุมนี้สวยมากครับ
ไปไก่ทางเด้อมึง
<laughs> ฟ้าครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับพอดีควานอ้วนเดินทางมาถึง บ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ผมบอกว่าให้ทานข้าวก่อนควานอ้วนบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องไปหาช้างก่อนคิดถึงแม่คำแพง นะครับคิดถึงมากนะครับ นี่ดูหญ้านะครับดูแปลงหญ้าผมนะครับสวยนะครับ
สวยมากเลยครับแปลงยาง
ครับเดี๋ยวก็จะเอาไปแบ่งปันครับ แบ่งปันไปให้ที่นู่นครับ แล้วบีข้างนอกเป็นไงบ้างจะหมดหรือยัง ได้กี่รถ
พวกนายไปตัดบุ้งได้นั่งอยู่ในรถไปข้างใน
ได้ไหมสี่รถลูกพี่
ตัดยางเจ้ารถ
<laughs>
ตัดยางเจ้ารถใส่
ได้กี่รถวันนี้จ้ะ ว้าย อดรางวัลเด้อสองครึ่งเนี่ย <laughs> ไฟดำสี่คน ช่วงนั้นมีบีมีใครมีโป้งผมกับพี่สมบัติขนได้สี่ที่เที่ยวนุ่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ควานโป่งแก้มือ <laughs> ตัด <laughs> นะดูนะครับ ดูบั้นท้ายนะครับดูความสวยนะครับในบั้นท้ายนะครับ อ้วนนะครับสมบูรณ์มากครับ นะครับ ชอบนะครับเนี่ยชอบกินหญ้านะครับ นะครับสวัสดีกับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ก็ผมนะครับกำลังบันทึกคลิปนะครับอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับที่ท่านเห็นนะครับตรงหน้านี้ก็คือพังคำแพงนะครับพังคำแพงนะครับที่เคยโด่งดังนะครับขึ้นชื่อว่าช้างโหดอยู่ที่สตึกนะครับตอนนี้ก็เข้านะครับหรือย้ายมาอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินออกกำลังกายนะครับ ได้2รอบแล้วนะครับ
เรื่องแรง จัดการมัน
นี่ครับ
ไอ้เงิน
พร้อมกับทีมงานควานอ้วนนะครับ นะครับ
เข้าไปหากันไปบอกว่าโอ้
เอาไปเข้ามานั่ง
ลบเลย
นะครับเดี๋ยวผมก็พยายามจะไลฟ์สดหรือว่าบันทึกคลิปนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ผมมอบหน้าที่ ให้ควานต้านะ ควานต้าคืนนี้ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดแล้วก็เดี๋ยวผมให้ทาง FC ย้ายไปช่องควานต้าบ้างไปติดตามช่องควานต้า
บอก FC กล้วยมาหน่อย
ฝากช่องนะ
เดิน
ช่องควานต้าไพรกับชัยนะครับ
พูดดังๆครับ
ควานต้าไพรกับชัยนะครับฝากด้วยนะครับ
<laughs> ช่องไหนครับ
ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับผม
พลายภูผานะครับช่องมีช่องไหมครับ
ช่องพายโพทองครับผม
พลายโพทองนะครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสมาชิกก็ดูคลิปแล้วจำช่องพลายโพทองนะครับพลายภูผานะครับพิมพ์ไปที่ YouTube นะครับตรงแว่นขยายแล้วก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็ search แล้วก็กดเข้าไปนะครับ เสียเวลาสัก1วินาทีกดที่ติดตามนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องชาวช้างของเรานะครับ มีช่องไหมครับ
บ่มีครับ
ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ
ช่องพลายภูผาเหมือนกันนะครับ ช่อง ควานบีนาดูนใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวก็มีนะเดี๋ยวก็มีควาน
คุณแม่เอาเนี่ย
ฮะ
อื่น
โป่งเหรอ
ครับอื่น
หัวหน้าครับ มีช่อง YouTube ไหมครับ <laughs> อย่างเนาะภาษาเนี่ย ตัดแร้ตัดแร้ เดี๋ยวก็พยายามจะให้ควานช้างนะครับก็ ทำหน้าที่แทนผมบางทีผมก็เดินทางไปต่างจังหวัดบ้างนะครับเดี๋ยวจะให้หัวหน้าโป่งนะครับหัวหน้าบีนะครับหัวหน้าดำทุกๆคนมีช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดนะครับ ช้างทุกเชือกออกไปนะครับตามสื่อต่างๆนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็เปิดให้ชมวิหารงาช้างนะครับวิหารศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นะครับ ไปพาเดินเลยครับ พาคุมไปเลย ฝนตกแล้วฝนมาแล้ว
มือละน้อยมือละน้อยมือหลังก็จังค่อยหากล้วยมาหรอเอาไปเรื่อยๆแม่นมันก็ต้องเฮาเอากล้วยหลอกมันสิจำง่ายกว่าเด้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอากล้วย
อดิกกระดิกแน่จะก็ไรมันสิ ยกดากเด้ เออ ไม่ใหญ่
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็กินข้าวก่อนนะครับกินข้าวกันก่อน นะครับ ก็มีนะครับทีมงานควานนะครับต้องเดินคุมตลอดนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ พา ช้างแม่กำแพงนะครับเดินนะครับ ก็ต้องสังเกตนะครับอาการไปก่อนนะครับสังเกตอาการ คือตอนที่ให้แม่กำแพงเนี่ยนะครับเดินเราก็ปิดศูนย์ช้างเลยนะครับปิดทั้งประตูหน้าประตูหลังนะครับเพราะว่า รอบๆศูนย์ช้างนี่มีกำแพงนะครับ
เดี๋ยวกับยางจงหาดาก็ต้องป่วยเลย
พี่มันคือขั้นเดี๋ยวว่าพี่ยังว่าพี่จะว่ามาถอยได้ใส่พี่ก่อนมันคือขั้นเดี๋ยวว่าพี่เหรอ
แม่ไม่ถึงแม่บ่งทานก็สิ
เออมานะ เม่นมาเม่นนะไอ้กูบอกเลยมามุ้ย โอ้มันเป็นใจจริง มีการถามไว้เลยมา ท่านแย่งเอาแปะท่าเลยไปเรียวเนาะ อาจารย์รถไปอาบน้ำมันทั้งรถเลยเนาะ โอ้
ขึ้นเลยมาครับหรือวะ
เนี่ยคนไม่เคยเห็นเนาะ
โอ้ โหขั้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวบีไปกวาดไออาหารนะฮะมันเป็นกองกองข้างหน้าหน่อย ตอนเย็นจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดนะทำความสะอาดเลยทีเดียวเลยบี เอาช้างเข้าหลักเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยช้างเข้าหลัก เออต้าไปช่วยหน่อยไป
กลางงาใหญ่ยิ่งขึ้นยังไง
ทำความสะอาดทีเดียวเลย
เอา เอา แต่แม่เขาเข้ามันสบาย เอา เอาไม่ยังไงหรอกเอาเข้านี่มันสบาย จำ
ก็ให้ควานบีนะครับทำความสะอาดพื้นที่นอนทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเย็นแล้ว จะ4 โมงแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวนะครับใครมีคำถามนะครับอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ คือเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทีละคำถามนะครับ ตอนนี้นะครับแม่คำแพงอายุ 58 ปีนะครับ 58 ปีย้ายมาอยู่ที่ศูนย์ช้างช้างทองคำได้วันที่ 3 นะครับ คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ 3 เดี๋ยวช่องของควานต้าก็จะมีการนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับให้ชมตอนที่ กริยาท่าทางตอนกลางคืนนะครับ ช่องควานต้านะครับ พิมพ์ใน YouTube นะครับ ควานต้าพ่อพลายเอกชัยนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีช่องโป่งสุดโต่งนะครับ ดูก้นนะดูก้นของแม่นะครับ
เย็นอยู่ของสนามกีฬา เขาเห็น อันนี้มันเห็นทางไงนั่นบ่ ทางไงทางไงอย่างเงี้ย มันมีสร้อยเข้าไป เลยปอกมันมีสร้อยเข้าไปจังซี่แหม ช่วงชุดบ้านมันเป็นทางตัดมาเห็นบ่ สนามกีฬาอยู่นี่แหม มันอยู่ข้างทางไงมันข้างที่ไหนข้างทางนี่ มันเป็นคู่เหรอมันเป็นยังไง รักดีป่ะ
เข้าหลักแล้วนะครับ เข้าหลักแล้ว เอาที่ไม่มีน้ำ เอาแห้งๆ
อยู่
ต้องคุมนะครับ ต้องคุมตอนที่ลง นะครับ ก็ต้องใส่ปลอกขานะครับก่อนนะครับ
ระวัง
ครับ ก็อยู่ในช่วงเฝ้าระวังใช่ไหมครับควานครับ
ครับ
ช่วงเฝ้าระวังควานอ้วนบอกเลย
ระวัง
ครับ
ให้เขาคุ้นเคยให้มากกว่านี้ก่อนครับ
ครับครับ เออจำแม่จำ พูดเบาๆนะแม่ชอบคำ ไม่ชอบตะคอกนะครับ ครับ ครับก็ฝึกให้ นอนนะครับนอนแล้วก็นั่งนะครับ เอาหาพื้นที่นอนดีๆครับแม่เอานอนดีๆนอนดีๆ นอนลงดีๆครับ ลุ้นนะครับลุ้นนะครับโอ้ตะแคงให้เรียบร้อย ตะแคงให้เรียบร้อยนะครับนี่โอ้เก่งมากเก่งมาก เก่งมากนอนสวยครับนอนสวย
เออดิ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เฮ้ย
ครับ
พี่แม่พี่มันตั้มใช่ไหม
พี่โอ้
ตั้มไหม
ยโอ้ยพี่
หันหลังตั้ม
พี่โอ้ยพี่ โอ้ยพี่
นั่นแหละ แล้วก็ถอยหลังลงมาอีกตั้ม
ถอยถอย ถอยมา ถอย
จำโป่งจำ
ถอยดิถอย ถอยดิ
นี่ครับไม่จำเป็นต้อง ใช้ความรุนแรงนะครับก็มีควานอ้วนนะครับเป็นครูนะครับสอนอยู่ นะครับแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆนะครับ มีควานต้านะครับคุมให้นะครับ ในเสียงร้องนะครับ ลงได้ไหมควานโป่งลงได้ไหม นะครับก็ต้องช่วยกันก่อนครับช่วยกันก่อนครับ นะครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับโอ้ยหายใจก็ ไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ ครับ วันนี้แนะนำอะไรบ้างครับควานอ้วนครับ
ครับ ก็
แนะนำ
บอกในการ เข้าจับแม่คำแพงครั้งแรกเราอย่าเพิ่งไปขึ้นขาเขา
อ๋อครับ
ครับเราให้ เราเชื่อใจแล้วก็ให้เขาเชื่อใจเราก่อน
ต้องให้ช้างเชื่อใจเราก่อน
ครับ ครับผม
ครับทำยังไงก็ได้นะครับ
ครับในเมื่อที่เขาระแวงอยู่แล้วเราอย่าเพิ่งไปขึ้นขาเขาครับผม
ครับแล้วให้ขึ้นยังไงครับ
แต่ว่า ให้นอนค่อยขึ้นครับผม
ขึ้นจากข้างหลัง
ครับ
อ๋อครับผมครับ
ขึ้นจากหลังแล้วก็ให้ผู้ช่วยอีกคนมาถอดโซ่ให้อะไรประมาณนี้
ครับแล้วก็ต้องคุมห่างๆด้วย
ครับต้องคุมครับผมต้องคุม
ครับต้องคุมเพื่อความปลอดภัย
ต้องดูแลครับผมเพื่อความปลอดภัยถ้าว่า
ครับ
เอาคนเดียวนี้แล้วแหละเอาคนเดียว ไม่ไหวครับผมครับผม
ไม่ไหวไม่ไหวครับใหม่ๆก็อย่างนี้นะทุกเชือกนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะแม่คำแพงทุกเชือกนะครับช้างที่
ใช่ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับผมเชื่อ เราต้องระวังครับผม
ครับ
เพราะว่าเราแหละเพิ่งยังไม่รู้ใจเขาด้วยนะครับ
ครับ
เราต้องระวัง
ครับผม โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณควานอ้วนมากนะครับ นี่นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ควานของศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับมีโอกาสได้ขึ้นขี่แล้วก็พาเดินนะครับ ครับดูนะครับดูหญ้านะครับเขียวนะครับ นี่ครับ
ชอบมากเลยครับผม
<laughs> ปลูกเองนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าปลอดสารพิษนะครับ ปลูกเองนะครับ คลิปนี้นะครับยังไงผมต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวต้องพาควานอ้วนนะครับไปรับประทานอาหารนะครับ ยังไงแล้วนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิปได้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกช่องนะครับฝากติดตามช่องควานอ้วนนะครับรวมถึง ทีมงานทุกๆช่องนะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ฝากช่องได้นะครับวันนี้นะครับผู้จัดการหนึ่งช้างทองคำนะครับก็ขอลาไปก่อนนะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะ ตอนนี้กำลังรวบรวมนะครับคำถามและเดี๋ยวมานั่งตอบกันนะครับ ครับสวัสดีครับ